สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องหอยจูบถลาตมนี่แหละครับ บรรยากาศเช้าๆ ครับ มื้อนี้วันหยุดครับ วันหยุดราชการนะครับ นะครับ ภารกิจแรกมื้อนี้ครับ สูบน้ำออกจากข้าวครับพี่น้อง ภารกิจแรก เริ่มต้นของวัน เริ่มต้นของการทำมาหากินของหอยจูบครับ นี่ครับ โอ้ อาจจะบ่สุภาพไม่ได้พี่น้อง เห็นเกิบครับ สูบน้ำออกจากข้าวครับพี่น้อง ข้าวก็สิพอเกี่ยวแล้ว โอ้ย น้ำก็บ่บกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ฝนฮ่ำฝนห้วยมาตลอดเวลาก็ได้นะครับ จักสิเป็นแนวใดล่ะพี่น้อง ข้าวก็สิพอเกี่ยว น้ำก็หลายๆ ซะล่ะ พุ้นล่ะ นะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ท่งไฮ่ท่งนา ครับ สูบออก สูบกระสูบใส่หนองสาปลาเจ้าของนี่แหละครับ อยู่ใกล้ๆ กัน พอดีได้เติมน้ำไปยามแล้ง โอ้ เป็นหยังอีกเนาะ กล้องข่อยเนาะ เออ เอา ครับ ย่างเลาะท่งจักบาทพี่น้อง สูบน้ำไว้ หมอกลงแฮงครับพี่น้อง ตอนนี้ น้ำหมอกเต็มเลยเดี๋ยวนี้ เปียกม่อนยอดนะครับ สมกับว่ามันเป็นบรรยากาศฤดูหนาวอีหลีครับ ข้าวก็สิพอเกี่ยวแล้ว เหลืองไปเบิดแล้ว นี่ครับ รอบก่อนทำมาเกี่ยวนี่ ข้าวเหนียวสองงานอยู่นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เฟืองกับขี้ตมครับนี่ ก็มื้อใดล่ะครับ สิเอารถไถมาไถกลบตอเฟืองไว้นะครับ มันเป็นปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยไปในตัว เอารถไถมา มันสิไถเข้าบ่ล่ะนี่ เฟืองคือหนาแท้ อ่ะ ก็สิมาลองเบิ่งนะครับ ไถบ่เข้าก็ไถซ้ำใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ให้มันเป็นปุ๋ยครับพี่น้อง บรรยากาศทงอยู่ท่า โอ้ย เฮ็ดยากครับ ปีนี้ชาวนา ชาวไร่ชาวนาเฮ็ดยากลำบาก ราคาข้าวก็ตกต่ำครับพี่น้อง ราคาสินค้าทางการเกษตรนี่ บ่ได้กระเตื้องอีหยังนะครับ บ่มีว่าสิเฮ็ดให้ชาวนาชื่นใจในราคาข้าวนะครับ มีแต่นี่นะครับ รอคอยประกันราคาข้าวนี่นะครับ เฮ็ดไว้ ประกันราคาข้าวเพิ่นว่ามีส่วนต่างหลายว่าซั่นว่า มันสิคือเพิ่นว่าบ่น้อ นี่ครับ ชีวิตคนทำมาหากิน เขาเจ้ามาหางหนูมั่งแนวนี่ แม่นครับ เขาเจ้ามาหางหนู มาใส่บ่วงไว้ไว้ ปีนี้ก็บ่หลายนะครับ หนูก็ได้ บ่คือแต่ก่อน คนหากินหลาย คนหาอยากหากิน ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย ข้าวก็บ่งามนะครับ มีแต่หญ้า คือว่าล่ะครับ บ่ได้ใส่สารเคมีคือเจ้า บ่ได้ใส่สารพิษสารเคมีอิหยัง นี่นะครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติ หญ้าหลายเฮาก็ตัดเอา ตัดจักเทื่อหนึ่งสองเทื่อก็โอเคอยู่ได้ครับ ก็พอได้กินอยู่ เฮาเฮ็ดแบบธรรมชาติ บ่ได้ว่าสิ โอ้ย เฮ็ดคือเขาเจ้าฉีดยาคุม ยาฆ่าหญ้า โอ้ บ่ไหวครับแบบนั้น เฮาเฮ็ดกินไปนำ บ่ได้เฮ็ดขายอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เฮ็ดกินไป หาอยากหากินตามวิถีหอยจูบ นี่ครับ เอาบรรยากาศยามเช้าๆ หมอกลงแห้งๆ โอ้ย ไฮ่บ่ได้คาดหวังว่าสิได้ ก็ไคแน่อยู่ตัวละพี่น้อง ไฮ่นี่หินแห่นะครับนี่ หินแห่คักๆ นี่ ยามหว่านข้าวนี่บอก โอ้ย <laughs> มันหว่านใส่ถนนลูกรัง <laughs> นี่ครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา ยามมื้อเช้า นกหนูปูปีก โอ้ย หลายครับ พอได้อยากได้กิน ต้อง ชีวิตบ้านๆ ครับ ชีวิตหอยๆ พาพี่น้องย่างเลาะท่งได้นี่ บ่ได้ <laughs> ย่างเลาะท่งครับ มาเลาะท่ง พ่อเราก็บ่ค่อยได้ลงมาเบิ่งปานใด เจ้าของก็บ่ค่อยได้ลงมาเบิ่งปานใดคือกัน เอาวันปกติเฮาก็ทำงานเนาะ วันหยุดก็จั่งได้มาจั่งซี้แหละครับ วันหยุดก็จั่งได้ออกมาเบิ่งซอยเพิ่น เฮ็ดซอยเพิ่นนำ ผู้เฒ่าเฒ่าแล้ว นี่ครับ อันนี้ของน้า น้าติดกันครับ น้องสาวแม่ ก็สิพอเกี่ยวแล้วครับ นี่ก็สิเกี่ยวพร้อมๆ กันเนี่ยมา รถมา ก็สิยาวพร้อมกันรถนี่ สองท่งนี่ติดกัน ครับ ข้าวนาก็งามอยู่ครับ ปีนี้งาม งาม งามแฮงครับ ฝนมันมา มันบ่ขาดนะครับ ฝนน้ำบ่ขาดจักเทื่อ นี่เฮามาเกี่ยวเที่ยวก่อนครับ ข้าวเหนียวนี่ ก็สิซ้ำดินบ่ทันแห้งนี่ก็สิเอารถมาไถให้เพิ่นอยู่นะครับนี่ เอาผานสามมาลงไว้จักหน่อย บัดยามนั้นเฮาก็จั่งเอาผานพวนเฮามาใส่อีก น้ำยังหลายๆ อยู่พี่น้อง มึงติล่ะ โอ้ บ่เคยเป็นจักเทื่อเด้อครับพี่น้องนี่นะ ตรงนี้บ่เคยมีน้ำปานนี้จักเทื่อ นี่ครับ ปีนี้ตั้ง โอ้ ตั้งโพดอีหลีน้ำ โพดน้ำโพดใน น้ำหลายคัก น้องเอ้ย จักสิเป็นจั่งใดละ ไถมันสิไถได้บ่นี่ สิบ่ล่มบ่รถไถนี่ก็ได้ เอา ต้องลองเบิ่งครับ มันสิเป็นจั่งใด อันนี้ก็ โอ้ กระท่อมน้อยริมคลองครับนี่ เฮ็ดไว้ กระท่อมน้อยริมคลองไว้ถ้าพักผ่อน จะมีโอกาสมาก็นอนเล่นอยู่นี่แหละครับนี่ กระท่อมน้อยก็บ่ทันแล้วดอก ขาดงบประมาณอีกอยู่ โอ้ อีกหลายแสนอยู่ <laughs> หาไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ ทุ่งนาบ้านเฮาเด้อ นี่อำนาจเจริญครับนี่ ทุ่งนาอำนาจเจริญเป็นแบบนี้ละ ปู๊นครับ ปู๊น บ้านพ่ออยู่เทิงๆ ปู๊น เราก็สิไปวัดที่ตอนนี้ เป็นหลายตำแหน่งครับ มัคคทายกวัด ผู้นำศาสนา โอ้ หลายแนว บ่ได้อยู่ได้เซาดอก ก็พ่อก็ได้ นี่ครับ บรรยากาศ เฮ็ดเถียงนาน้อย ไว้ใกล้ๆ กับหนองนี่แหละครับ ถนนก็ผ่านซะ เข้าบรรยากาศพอดีบัดนี้ นี่นะครับ ชีวิตของหอย ยามมันหยุดครับ เป็นแนวนี้ละ แต่มีความสุขดีเด้พี่น้อง มาอยู่บ้านอยู่ซอง บ้านเฮา นกหนูปูปลาก็พอได้กินได้อยากอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่นำบ้านนำซองเฮานี่ละ นี่นะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาของนี่ก็ได้ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ ช่องหอยจูบถลาตมครับ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ หากินแบบหอยๆ ครับพี่น้อง ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ